สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายนเนาะฮานอยปกติ หลังจากที่เดินสวยงามมากหลังๆมาไปไหนก็ไม่ทราบได้นะครับ ท่านใดที่ชอบจะตามฮานอยปกติ พิจารณาดีๆก่อนที่ตามเนาะมันยังไม่ตรงล็อกอะครับในเมื่อมันยังไม่ตรงล็อกก็พิจารณาดูห้องช่องอื่นหรือช่องพี่แทนหรือช่องอาจารย์ต้นก่อนก็ได้นะครับ โอเคครับฮานอยปกติประจำวันที่ สิบห้า นะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยเนาะในกรณีมีโฆษณาครับเราควรจะกดข้ามนะครับ โอเคครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ โอเคครับฮานอยปกติวันนี้เด่นสุดครับ แปด ครับ เป็น แปดรองสามครับ เน้นไปที่ แปด ครับ เน้นที่ แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด เก้า แปด แล้วก็ติด ศูนย์ สาม ไปหนึ่งหางครับ ร้อยมัดสามเข้าไปเนาะร้อยมัดสามเอาตัวรองมาใส่หลักร้อยครับ เอาตัวสองมาเอาตัวรองไปมัดง่ายๆคือลากสามแปดง่ายๆครับคือถ้าฟังการง่ายๆคือลากสามแปดแต่ลากเฉพาะเลขที่ผมวางครับ ไม่จำเป็นต้องลากตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ ยัน ศูนย์ เก้า ไม่จำเป็นต้องลากนะครับเนาะประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกติ ออก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ผมดูไหมผมดูสถิติมันอยู่ สอง แปด สาม แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หก สิบ แต้ม โอกาสที่สิบเมื่อวานสิบแต้มพี่น้องโอกาสที่จะเป็นศูนย์เป็นไปได้นะครับ ถ้ามาศูนย์ก็ขอให้เป็น ศูนย์ สาม หรือ ศูนย์ แปด แล้วกันเนาะโอเคครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับ พิจารณาดีๆก่อนตามเด้อ เฮงๆรวยๆครับผม